ครับในวิดีโอคลิปที่แล้วนะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องของการเขียนคลาสที่ว่า counter แล้วก็การเขียนคลาสที่ชื่อว่า test นะครับ แต่ว่าก็เป็นการเขียนบนหน้าจอธรรมดาใช้ แท็บเล็ตเขียนบนหน้าจอด้วยลายมือผมนะครับ อันนี้ก็ จะลองเขียนจริงๆแล้วนะครับ ลองใช้โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า NetBeans นะครับ เขียน คลาสทั้ง 2 อันขึ้นมานะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ new project เขาก็จะถามว่า ต้องการจะสร้างโปรเจกต์ชนิดไหนนะครับ ก็บอกว่าเป็น Java แล้วก็เป็น Java Application นะครับ เสร็จแล้วคลิก next นะครับ เขาก็ถามว่าโปรเจกต์ที่จะสร้างขึ้นเนี่ยให้ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ตามนี้ก็ได้นะหรือเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับโปรเจกต์นั้นที่เราต้องการสร้างเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะ อาจจะเปลี่ยนเป็น โฟลเดอร์ root แล้วก็ Java ก็ได้นะครับ backslash Java หรือ slash Java อะไรก็ว่าไปนะครับ ขึ้นก็จะเป็น Windows หรือเป็น Unix นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าผมไม่ติ๊กนะครับ ไม่เลือกตรงนี้นะครับ คือต้องการจะสร้างคลาสขึ้นมาเอง ไม่ต้องการให้เขาสร้างคลาสนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ออกไปนะไม่ติ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก finish นะครับ ก็มาดูบริเวณนี้ครับ ส่วนนี้นะครับ ก็เวลาสร้างโปรเจกต์ใหม่นะ ก็จะมี ตัวโปรเจกต์โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Java Application 4 นะครับ แล้วก็มีชนิดเป็น Java Project นะครับ รูปถ้วยกาแฟนะครับ เสร็จแล้วก็มี โฟลเดอร์ย่อยนะครับ เป็น source package นะ เก็บ source code นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ libraries นะ เดี๋ยวพูดถึงในคราวหลังๆนะว่าโฟลเดอร์นี้จะทำอะไรนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็ต้องการเขียนโค้ดนะครับ ชื่อว่า class counter นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับนะ ก็จะเห็นว่ามี แพ็กเกจตัวหนึ่งขึ้นมานะ ชื่อว่า default package นะครับ คือเวลาเขียนโปรแกรมนะครับใน Java นะครับ เราก็ต้องเขียนใส่ไว้ในแพ็กเกจนะครับ ก็แพ็กเกจก็มองว่ามันก็เป็นโฟลเดอร์นะครับ ใช้การเก็บพวกคลาสได้นะครับ ก็มองว่าคลาสก็เหมือนกับไฟล์ แล้วก็แพ็กเกจก็คือเป็นโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น default package แพ็กเกจที่ไม่มีชื่อนะ เดี๋ยวก็พูดถึงทีหลังอีกทีนึงว่าแพ็กเกจคืออะไรนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก new นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น Java class นะครับ ตรงนี้ครับ ต้องการสร้าง Java class ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็เลือกเมนูตามนี้ นะครับ ถัดไปก็ ใส่ชื่อ class นะครับ เราต้องการจะสร้างคลาสชื่ออะไรนะ ก็พิมพ์ไปนะครับ บอกว่าต้องการสร้างคลาสชื่อว่า counter นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกนะครับ finish นะครับ เห็นนะก็เขียนนะเขียนเหมือนเมื่อกี้นะบอกว่า counter ก็มีนะครับตัวแปรตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า n นะครับ แล้วก็มี method อันหนึ่งนะที่ชื่อว่า get number นะครับ อันนี้ก็ return ค่า n กลับไปนะครับ แล้วก็มี method หนึ่งนะที่ชื่อว่า up นะครับ ไม่คืนค่าอะไรเป็น void นะครับ ก็เขียนมาเมื่อกี้ก็คือว่าให้เพิ่มค่า n นะครับ แล้วก็เช็คว่า n ตอนนี้มันมากกว่าเท่ากับ 10ไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าใช่นะครับ ใช่ก็ให้ n เนี่ยกลับมาเป็น 9 เหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จละใน class counter นะครับ ก็สังเกตว่าคลาสนี้ก็จะไม่มีตัว main method ก็คือรันไม่ได้นะครับ แล้วก็เขียนอีกคลาสนึงขึ้นมานะเป็นคลาสที่ชื่อว่า test นะเพื่อเป็นตัวรันนะครับเรียก counter ขึ้นมารัน คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก new แล้วก็เลือก Java class นะครับ เหมือนเดิมนะ สร้างคลาสใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งชื่อว่า test นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ บอกว่าคลาสนี้ชื่อว่า test นะครับ กด finish นะครับ โอเค ก็เขียนไปนะครับ public นะฮะ static void main นะครับ แล้วก็ string นะ args นะครับ แล้วก็สั่งให้สร้างนะฮะ reference ตัวหนึ่งนะครับ counter c นะครับ แล้วก็ c ก็สร้าง object ขึ้นมาตัวหนึ่งนะ c เท่ากับ new counter นะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์นะ system.out.println นะครับ c.getNumber นะครับ อันนี้ก็คือ method ที่เขียนขึ้นมาเมื่อกี้ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้ว เป็นตัวช่วยนะครับ พิมพ์แค่ c.g เฉยๆปุ๊บ มันก็จะมาเป็นตัวช่วยนะครับ เสร็จแล้วกด enter เข้าไปปุ๊บ มันก็เติมให้อัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่งให้ c dot นะครับ up นะนับขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สั่งให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า number เป็นค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าก็ลองรันดู